สวัสดีเพื่อนๆยามเช้านะครับ วันนี้ก็ วันที่ วันอังคารที่หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ เวลาเช้านะครับ หกโมง หกโมงเก้านาทีครับ อยู่บนเรือยอชต์ Fortuna นะครับ ของ Happy Yacht Charter ฮะ เมื่อคืนผมนอนบนเรือยอชต์ฮะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆชม ความงดงามนะครับยามเช้า เกาะครามครับที่เกาะคราม เกาะครามนี่เราจอดอยู่ที่ เกาะครามนะฮะ สวัสดีครับ เกาะคราม เลสงบ นะฮะ เกาะครามเนี่ยไม่มี ไม่มีนักท่องเที่ยวนะฮะเพราะว่า เป็นเขต อนุรักษ์พันธุ์เต่า เราก็มาจอดเรือตรงนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเรามองไปทางด้านนี้นะครับ นั่นคือพัทยาครับนะฮะอู้ไกลๆนะฮะ ออกเรือมาประมาณ หนึ่งชั่วโมง สิบนาทีนะครับ ระยะทางก็พอๆไปเกาะล้านครับ แต่นี้เราตรงมาทางใต้เกาะล้านออกไปทางนี้นิดนึงครับ ผ่านมาก็จะมีเกาะลิงตรงนี้ฮะและเกาะครามน้อยครับ ได้ปลาไหมอะ สวัสดีครับหลับสบายมากเลยเนี่ย ลูกเรือตื่นแล้ว เร็กขอกาแฟพี่หน่อย ต้มน้ำต้มน้ำ ต้มน้ำหน่อยฮะ หลับสบายไหม ฮะลูกเรือ เดี๋ยวจะกระโดดน้ำหน่อยฮะ ฮะ เอาหน่อยไหม อ่าเช็ดเรือเช็ดเรือ ตกปลาได้ปะ
นอนที่นี่
เรือครับเรือ เป็นอะไรที่สดชื่น นะครับนอนบนเรือ สนุกดีชอบ สัมผัสใกล้ชิดธรรมชาติเงียบ เชิญชวนนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆมีโอกาสนะครับมาสัมผัส ใกล้ชิดธรรมชาติแบบผมอย่างนี้นะครับ กับครอบครัว เพื่อนฝูงนะครับ ก็มากับ เรือ Fortuna นะครับ ของ Happy Yacht ครับเรือลำนี้ลำใหม่เลยครับ เพิ่งเปิดบริการหนึ่งเดือนนะฮะหนึ่งเดือนเท่านั้น แล้วก็วันนี้เราก็ทริปนี้ก็เป็นทริปแรก ที่ได้มาจอด เพื่อเทส ทดสอบนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็มีความสุขดีครับ ชอบ นะครับขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ แล้วชวนมา เที่ยวทะเลพัทยานะครับเราเปิด จาก บริการจาก โอเชียนมารีนานะครับ บริเวณเส้นทางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมา หรือใครจะลองมาทดสอบ ขับเรือยอชต์บ้างก็ได้นะครับ สวัสดีครับ